ทุกคนอร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ เป็นเซตแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามากินที่ร้านเลยนะ ตรงนี้เรียกว่ากกโกตรงทเวนตี้ฮะ ตรงร้านทเวนตี้ในซอยเข้ามาตรงแถวเขาเรียกว่าเอราวัณใช่ไหมตรงนี้ เดินมาจากเบญจธาราใครจะขับรถมาก็ได้เบญจธารา ตรงซอยเขาสามยอด31ผ่านบิ๊กซีมาก็จะเป็นซอยเข้ามาฮะก็จะเจอนี่เลยร้าน คอฟฟี่มะทุกคน อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าอวยนะอร่อยจริงๆนี่ฮะมีผักหอยเรียบร้อยถ้ามากินที่ร้านนะฮะแต่ถ้าเกิดใครจะสั่งไปแบบนี้ชุดละ280 บาททุกคน พิกัดจะอยู่ตรงทเวนตี้ลพบุรีฮะอยู่ที่เดียว เขาเรียกว่าร้านทเวนตี้ทเวนตี้นี่ก็จะขายของทุกอย่าง20 บาทซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับเนี่ยฮะธนาวดีแหนมเนืองแล้วก็คอฟฟี่มะร้านเดียวกันเลยทุกคน นะฮะแต่ถ้ามากินที่ร้านก็จะมีทั้งกล้วยดงกล้วยดิบเนี่ยฮะเตรียมให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็แผ่น รวมทั้งแผ่นแป้งอันนี้ด้วยทุกคนนะฮะ ก็ห่อทานกับผักได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่ใบชะพลู โหระพาผักกาดหอมผักกาดแก้วอะไรก็ว่าไปทุกคน นี่ฮะแล้วก็อันนี้เขาเรียกใบอะไรแล้วนะลืมแล้ว ทุกคนนึกสิใบอะไรแล้วมีประโยชน์มากเลยนะใบเนี้ย นี่ฮะแล้วก็ห่อทุกคนเดี๋ยวขอห่อก่อนนะฮะ ดูน้ำจิ้มดูสิทุกคน อร่อยมาก ทุกคน อร่อยมาก อันนี้เป็นยำหมูยอที่นี่ก็มีนะ มียำไม่เรียบร้อยเลยฮะทุกคน อร่อยมากขนาดชาเย็นยังอร่อยอ่ะทุกคน ไปดูสิอร่อยมากเข้มข้น จะมีเมนูนะทุกคนเดี๋ยวไปเอาเมนูมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งดีกว่าสำหรับ คนที่อาจจะไม่ได้ดู EP แรกนะฮะ นี่เป็นเมนูอาหารตามสั่งทุกคน สวยมากเลย ร้านน่ารักมากบรรยากาศร่มเย็นแอร์ฉ่ำๆเลยฮะทุกคน นี่ฮะ รวมไปถึงเมนูแหนมนงแหนมเนืองนะเอ๊ะเมื่อกี้มีเมนูหนึ่งเขาไปวางไว้ที่ไหนเอ่ย <coughs> นี่ฮะบรรยากาศนะฮะทุกคน
ข้าวกะปิเหรอคะ
นี่ฮะทุกคนถ้าเกิดมาทานที่ร้านสามารถสั่ง take away ได้นะฮะอย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะรีบไปเขาก็จะ take away ประมาณนี้เลยเนี่ยฮะ เมนู recommended ไข่กระทะก็มีนะเป็นแนวอาหารเช้า <coughs> เป็นแนวแบบ all day breakfast นะแต่ว่าปิด4โมงเย็น5โมงเย็นใช่ไหม ปิด5โมงเย็นทุกคนเปิด8โมงเช้าเนี่ยฮะทุกคน จะเป็นแนวก๋วยจั๊บยวนน้ำพริกลงเรือก็มีฮะ เป็นแนวแบบเมนูยำก็มีฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน บอกต่อให้โลกรู้ว่า นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นกกโกฮะตรงเป็น Twenty ลพบุรีมีอยู่ที่เดียวเข้ามาในซอยย่านเอราวัณใช่ไหมฮะ ตรงนี้นี่ฮะแหนมเนืองปอเปี๊ยะสดก๋วยจั๊บยวน กะ เขาเรียกกะยอเลยฮะหมูยออ๋อนี่กะยอก็เป็นหน้าตาแบบนี้ อ๋อกะยอสด และอันนี้เป็น นะฮะเป็นแนวแบบจิ้มจุ่มปลา ยำหมูยอเมื่อกี้ไงฮะทุกคน นะฮะล้ำเลิศมากอ่ะ ใครจะสั่งตามอัธยาศัย search หาเพจได้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมเบญจธาราจะเดินไปเรื่อยๆชมวิวไปนะทุกคนไม่ไกลฮะ ประมาณ2กิโลกว่าเองนี่จ้าทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกจากร้านมะนะฮะคอฟฟี่มะมะเหมี่ยวฮะ นี่ฮะ20 Twenty นะฮะลูกค้าก็จะมาอยู่เรื่อยๆร้านธนาวดีแหนมเนืองเดี๋ยวเราเดินออกไปนะฮะตรงนี้เรียกว่ากกโกเหรอกกโกแล้วก็ที่สำคัญคือ ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าศาลาตรงเอราวัณทะลุไปแถวเนี้ยเรียกย่านเอราวัณทำเลทองมากๆเลยทุกคนนี่คือ Twenty เดี๋ยวเดินกลับรีบเดินกลับเดี๋ยวฝนตกทุกคนท้องฟ้าสวยงามมากอร่อยมากทุกคนเป็นแหนมเนืองที่ฉันแบบว่ากินแล้วอร่อยมากกินแบบโอ้โหแบบเพลินมากแต่ด้วยความที่ว่าอยู่ในร้านนะเราจะเคอะเขินไงเรารู้สึกเหมือนกับแบบว่าจริงๆแล้วเรา <laughs> ลูกค้าทั่วไปอ่ะเขาก็ไม่ได้มาเขินอะไรหรอกเนาะเพียงแต่ว่าเราอะทำเป็นแบบพูดไปถ่ายไปเราก็จะเขินนะฮะทุกคนนะฮะเราก็จะพูดเบาๆแต่อร่อยมากนะน้ำจิ้มจริงๆแหนมเนืองนี่เป็นอาหารชาววังสมัยก่อนของเวียดนามและต่อมาเขาก็ปรับไปถูกปากคนไทยทะลักเข้ามาเป็นอาหารเวียดนามเนี่ยก็จะแบบมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อปกติเขาจะเนี่ยมีเปิดเพลงเห็นไหมสังเกตไหมเวียดนามก็จะกินเปิดเพลงมองสัมผัสด้วยตา แล้วก็มีความเป็นกลิ่นแล้วก็รสสัมผัสประมาณอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะบ่อห่อแป้งฮะเราต้องรู้วิธีการห่อมีผงมีผักที่เป็นสมุนไพรผลไม้ที่เอามาใช้กับแหนมเนืองก็แบ่งกล้วยดิบมะเฟืองแตงกวา <laughs> อะไรประมาณเนี้ยฮะ เดี๋ยวนะขอไอก่อนทุกคนส่วนผักใช่ไหมผักก็จะมีผักชีฝรั่งผักกาดหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใบสะระแหน่ ผักแพรวเหรอเขาเรียกผักแพรวหรือผักแพรวอ่ะผักอะไรก็ตามอ่ะที่เป็นสมุนไพรเอามาใช้กับแหนมเนืองได้อย่างดีมากๆเลยนะฮะ โอ้โหอาหารเวียดนามนี่สุดยอดเนาะกินแล้วไม่อ้วนฮะโดยเฉพาะความเป็นแหนมเนืองอ่ะที่มันเป็นตัว ตะโพกหมูอะฮะเขาจะไม่มีไขมันเอาไปย่างกันแบบที่เครื่องเทศอะไรของเขาและน้ำจิ้มเนี่ยเขามีสูตรพิเศษนะ เขาเรียกว่าต้องหมักกันต้องเคี่ยวกันเป็นน้ำจิ้มของแหนมเนืองที่อร่อยมากเลยโดยเฉพาะที่นี่นะแหนมเนืองธราวดีฮะธนาวดีใช่ไหมฮะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยำหมูยอก็อร่อยเพราะที่นี่เขาก็มีหมูยอใครจะสั่งก็ไปที่เพจเขาเลยนะฮะแล้วก็ปอเปี๊ยะฮะปอเปี๊ยะทอดอาหารเวียดนามมีทั้งปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสดทุกคนจริงๆเขาน่าจะใส่นี้ไปด้วยเนาะอ๋อขนมเบื้องยวนเนาะอุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวเมมเต็มทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลองโพสต์คลิปนี้นะตอนนี้ถ่ายเอาไว้หลาย EP มาก3 EP 4 EP ทยอยติดตามกันด้วยนะครับช่องเล็กๆแต่เราก็อย่างเงี้ยฮะ นำบอกต่อที่ไหนดีที่ไหนอร่อยที่ไหนบริการประทับใจโรงแรมไหนเลิศเราก็จะไปนะฮะเรามาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปเชียงใหม่หรือจะไปเงาะโรงเรียนก่อนดีที่สุราษฎร์จะพาไปดูต้นเงาะต้นแรกของประเทศไทยที่ชาวปีนังเนี่ยมาบ้วนเม็ดทิ้งเอาไว้แล้วก็ขึ้นจนเกิดเรื่องเกิดราวทำให้ประเทศเรามีเงาะโรงเรียนที่อร่อยที่สุด ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเม็ดเงาะโรงเรียนเนี่ยพันธุ์ของเขาเนี่ยจะเป็นต้นที่ไม่มีรสชาติอะไรเลยรสจืดนะฮะจากปีนังเขาก็มากินทิ้งกินขว้างแล้วก็ต้นที่มันขึ้นดันเป็นต้นหวาน เพราะมันดินอุดมสมบูรณ์มันเปลี่ยนรสชาติทำให้เกิดเงาะโรงเรียนที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยเขาก็ที่สุราษฎร์ธานีก็คือเงาะนาสารค่ะทุกคนซึ่งเราก็จะไปนะฮะถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรเดี๋ยวจะเคลียร์งานจะรีบลงไปถ่ายไปงานโรงเรียนงานเงาะโรงเรียนมาฝากทุกคนด้วยนะฮะ โอเคเนาะ นี่คือซอยเดินทางกลับโรงแรมเบญจธาราจากคอฟฟี่มะฮะไม่ไกลกันประมาณ2กิโลกว่าๆเองทุกคนแล้วบรรยากาศแบบว่านะฮะนี่คือเขาเรียกว่าเดินมาประมาณ จะกลางซอยแล้วฮะจะกลับถึงต้นซอยที่จะเจอบิ๊กซีโลตัสเส้นนั้นเลยฮะเส้นที่จะไปวงเวียน พระนารายณ์มหาราชหนึ่งในพระมหากษัตริย์หนึ่งใน8พระองค์ที่เป็นมหาราชของกษัตริย์ไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ